สวัสดีครับเข้าสู่รายการ Mister Book Game TV ครับ วันนี้ มาเล่นเกม Pokemon Go กันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะไปงาน Pokemon Day แถวที่จัดที่สมุทรปราการกันนะครับ ส่วนวิธีการเดินทางของสถานีนี้จะมี Pokemon Day ที่จัดงานมีหลายแห่งเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการ แล้วก็มี เชียงใหม่ล่าสุดจะเป็นเชียงใหม่กันนะ อันนี้ ตอนนี้ผมเลือกสถานที่เป็นสมุทรปราการนะครับ วิธีการเดินทางของสมุทรปราการ ก็ง่ายมาก เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่สถานีแพร่กษากันนะครับผม แพร่กษาจะอยู่ตรง ส่วนไหนสถานี ส่วนของสมุทรปราการ อ่าแพร่กษาจะอยู่ สามารถนั่ง บี ที เอส ได้นะครับ ที่ อี ยี่สิบเอ็ด กันนะครับ ถ้าใครมาจากกรุงเทพแถวแถวเออ แถวสำโรงเลยหรือไม่ก็แถว อุดมสุขก็ได้ ก็มาใกล้ๆแถวนี้ก็ได้นะครับผม หรือไม่ก็มาสายสีเหลือง เอ่อถ้ามาสายสีเหลืองก็ แถวไหนก็ได้ แต่ผมอ่ะไม่ได้นั่งรถไฟฟ้าเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านมาก นะครับ จัดงานที่แพร่กษากันนะครับ คุณออกทางออกหมายเลขหนึ่งกันนะ มาที่ชิดขวา อ่า จะเจอหน้าห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการกันนะครับ ให้ลงบันได ข้างล่างเลย เราก็ไปที่เลี้ยวขวากันนะ จะเข้าห้าง เดินทางเข้าเลย ใช่ใช่ แล้วก็ข้ามถนน เข้าห้างศูนย์การค้าที่โรบินสันกันนะ แล้วก็ไปขึ้นบันไดเลื่อน ทางชิดซ้ายกันนะ เดี๋ยวเข้าตรงตลาดก่อน แล้วก็ เลี้ยวซ้าย แล้วก็ซ้ายอีกรอบหนึ่ง ขึ้นชั้นสามกันนะ งานกิจกรรมอยู่ที่ชั้น
ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง จะถึงงานกิจกรรมกันอยู่ที่ทางขวา กันนะ แล้วก็งานจะอยู่ทางด้านซ้ายมือกันนะ มาถึงแล้ว
โค้ดการ์ดแจกถ้าลงทะเบียนเสร็จสิ้น แล้วก็จะได้โค้ด ของ Pokemon Go จะได้ทุกใบ จะมีแจกรางวัลมากมาย จะมีบวกไอ้นี่บวกรอบสุดท้ายนะครับ แจกตุ๊กตาด้วย กันนะ แล้วก็เดี๋ยวแจกโค้ดพิเศษอยู่ด้านบนนะครับ สีแตกต่างกันนะครับ สีขาวกับสีเขียว ถ้าเป็นสีน้ำเงินจะเป็นแบบทั่วไปกันนะครับ แล้วก็ส่วนสีขาวกับสีเขียวจะแจก เฉพาะเอจับรางวัลนะ
ที่สองของจังหวัดจัดครั้งที่สองแต่ว่ากลุ่มพวกเราเนี่ยมีรายกลุ่มกันอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ มีไลน์กลุ่มกันอยู่แล้วนะคะ แล้วจัดครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่คะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาครับที่ศาลากลาง้
อ๋อ ก็คือปีที่แล ว
ศาลากลาง
จังหวัด
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง การตอบรับดีไหมคะ
ก็ การตอบรับก็คือมีคนมาลงทะเบียนเป็นอันดับสองของประเทศครับ หนึ่งร้อยสิบแปด ไอ ดี ครับ
โอ้โห เยอะมากนะคะแล้วก็
เป็นรองกกทครับ
อ๋อเหรอ
ที่กกทจะเป็นที่ที่คนไปเยอะ
กกทก็คือของกรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ในส่วนของสมุทรปราการของเราก็คือที่สองเลย
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ถามถึงความเป็นมาหน่อยนะคะ ถามพี่เอกหน่อยว่าความเป็นมาที่เขามาก่อตั้งในส่วนของ โปเกมอน Go Community Day เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
อ่าก็คือทางบริษัทเนติครับ ปีปีที่แล้วอ่ะเขาเริ่มมีความคิดว่าเขาอยากจะ พัฒนาชุมชน ผู้เล่นโปเกมอนโกให้
ค่ะ
ขยาย ตัวมากขึ้น
อืม
ครับ ดูง่ายๆคือครั้งที่แล้วปีใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เขาเป็นโปเกมอนเป็นธีมโปเกมอนทั้งห้างเลยนะครับเพราะเขาเขาทุ่มทุนมากแล้วก็เขาก็ได้ติดต่อหาตัวแทนแต่ละจังหวัด
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
ซึ่งก็มีอินฟลูเอนเซอร์ก็คือคุณโปโกเทนเนอร์หรือลุงบูนะครับชื่อดังเป็นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังติดต่อมาทางผมว่าสนใจไหมเขาจะช่วยเต็มที่
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมก็อ่ะสู้ มีทำคนเดียวลุยคนเดียวก็แต่ก็ตอนนี้ก็มีพวกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนให้ความร่วมมือมาร่วมงานครั้งนี้ก็ชื่นใจมากครับไปแล้วก็มาช่วยกันนะครับให้กำลังใจผมสู้
อืม อ๋อแต่คืออันนี้พี่เอกก็คือเป็นของตัวแทนของจังหวัดสมุทรปราการเลยใช่ไหมคะ
ทั้งที่ ใช่ครับเป็นตัวแทนทุกจังหวัดจะมีตัวแทนแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
ก็คือได้ตำแหน่งเป็นเขาเรียกตัวย่อว่า ซี ดี เอ Thailand สมุทรปราการก็คือ Community Day Ambassador Thailand สมุทรปราการครับ
อ๋อ เป็น brand am <laughs> อ่า เท่ขนาดนี้เป็น brand am นะคะ แล้วก็อยากรู้ว่านะคะ เกมโปเกมอนเนี่ย หลายคนอาจจะรู้จักดีเนาะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก จริงๆ แล้วเกมโปเกมอนเนี่ยมันมีมาหลายปีมากแล้วใช่ไหม
ปีนี้ปีที่แปดแล้วครับ
ปีนี้ปีที่แปดแล้ว
ครับแล้วก็ยังเป็นเกมที่ทำเงินติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกไม่ไม่เคยหลุดจากนั้นเลย
ว้าว จริงเหรอ หนูเพิ่งรู้ ว่ามีคนเล่นเกมนี้ ตอนที่เกมเปิดใหม่ๆอ่ะ หนูโหลดมาเล่น วันแรกเลย
คนเล่นมาก มากมาย day one
วันแรกเลย <laughs> พอพอเกมเปิดปุ๊บหนูโหลดเล่นเลย เออ นะคะ แล้วก็อยากรู้ว่ากิจกรรมในรูปแบบกิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้าง
ก็คือช่วงเช้าเราจะให้ทุกท่านมาร่วมลงทะเบียนและรับของที่ระลึกนะครับทุกคนจะมาลงทะเบียนได้ของที่ระลึกกันทุกคนครับ
ค่ะ อ่า เห็นบอกว่าของที่ระลึกเนี่ยมันเป็นแบบ limited ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนมกรานะครับปีนี้นะครับก็จะได้โปสการ์ดตัวโมคุโรที่เราจะจับกันวันนี้นะครับก็
อ่าก็คือน้องตัวนี้เองเป็นน้องนกฮูกนะคะ
อ่าน้องนกฮูกตัวนี้ครับ ก็จะมี shiny ออกมาเยอะปกติ shiny คือตัวสีต่างครับสีพิเศษ
อ่า
ซึ่งถ้าใครอยากได้มันมันมีโอกาสออกยากมากแต่วันนี้มันเปอร์เซ็นต์การออกมันจะ เยอะมากครับที่ทุกคนจะได้ shiny กันไป
และ shiny มันมีความพิเศษกว่าตัวปกติยังไง
สีพิเศษสวยกว่าครับ
สวยกว่า
ปกติครับใช่
อ่า
แล้วโปสการ์ดใบนี้นะครับ
ค่ะ
จะมีจำนวนจำกัดทั่วโลกจะได้เท่ากัน ทุกที่
ค่ะ
อย่างที่นี่ได้หนึ่งร้อยใบก็คือทุกที่ก็จะได้หนึ่งร้อยใบแล้วก็จะไม่ผลิตอีกแล้วถ้าไม่มีก็คือไม่มีแล้วแล้ว
อ๋อ ก็คือ
เดือนหนึ่งก็จะเปลี่ยน
แนะนำให้เก็บสะสมเลย
ใช่เดือนหนึ่งก็จะเปลี่ยนตัวครั้งหนึ่ง มันจะเป็นของ rare ครับบอกเลยว่ามันจะเป็นของแร
ใช่อนาคตมันเป็นของแรแน่นอน เพราะว่ามันเพราะมันจำกัดจำนวนเนาะหนึ่งร้อยใบเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเขาเปลี่ยนทุกเดือนไม่ได้เปลี่ยนทุกปีใช่ไหมคะ
ไม่ได้เปลี่ยนทุกปีครับเปลี่ยนทุกเดือนครับเดือนหน้าก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ
อ๋อ เดือนหน้าก็จะมีโปสการ์ดออกมาอีกหนึ่งร้อยใบ
ครับ แต่ถ้าจังหวัดสมุทรปราการอยากจะได้เพิ่มก็อยู่ที่พวกเราทุกคนร่วมมือกันมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆมาหมุนเสากันเยอะๆมา
อ่า ค่ะ
มาสนับสนุนพื้นที่โรบินสันกันเยอะๆครับ
ค่ะ
มาที่เนี่ยแหละครับ
มาที่นี่กันเยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็มารับอีก
เขาเขาจะดูยอดทางบริษัทจะดูยอดถ้ามันโตได้
อ่า
ที่นี่อาจจะมีกิจกรรมพิเศษ
ค่ะ อ๋อ
เฉพาะสมุทรปราการ
ค่ะ
แล้วคนทุกจังหวัดอาจจะต้องมาเล่นที่นี่ถึงจะได้ตัวพิเศษ
โอ้ แจ๋วเลย
ครับมันเป็นอย่างนั้นใช่ครับ
แจ๋วเลยนะคะ ฉะนั้นก็อยากให้แบบร่วมมือกันเนาะสำหรับใครที่แบบเล่นเกมโปเกมอนโกนะคะ
ครับ
ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราได้ เห็นบอกว่าจะมีจัดขึ้นทุกเดือนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับทุกเดือนครับ
ก็ทุกๆเดือนเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าหลังจาก register นอกจากจะได้โปสการ์ดใบนี้แล้วก็ยังได้อันนี้อีก อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ครับเป็นเอ่อของรางวัลในเกมนะครับ ข้างหลังก็จะมีรหัสนะครับ ให้เราเอาไปคีย์เข้าในร้านค้านะครับ ถ้าเป็น iPhone ก็ต้องเข้าเว็บเว็บนะครับ
ค่ะ
เข้าไปคีย์ก็จะได้ของรางวัลในเกมมาร่วมเล่นกิจกรรมกันนะครับ
อ่า นะคะ
เป็นกิจกรรมพิเศษที่จะได้เดือนละหนึ่งใบเท่านั้น
ก็ได้เดือนละหนึ่งใบ แล้วก็ใครที่มา register ก็จะได้เป็นโปสการ์ดพร้อมกับเจ้าตัวโค้ดบัตรตัวนี้เลย
อ่า บัตรนะครับ บัตรโค้ด
นะคะ เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะคะ
ครับ
เป็นโค้ดแบบเขาเรียกอะไรนะแลกของในเกมเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ
item ในเกมครับก็ใส่
เป็น item ในเกม
ลูกบอลอะไรพวกนี้ครับ
อ่า ก็แบบไม่ต้องรอเวลาฟักไข่เลยอย่างเงี้ย speed เลย
ก็อาจจะต้องรอนิดนึงแต่ว่าเร็วขึ้นครับ
<laughs> อ๋อเร็วขึ้นเร็วขึ้น โอเคนะคะอ่ะแล้วก็ถามหน่อยค่ะ สมมติว่าลูกค้าท่านไหนที่ท่านอื่นที่เขาเดินอยู่ช้อปปิ้งกันอยู่ข้างนอกเนี่ยเขายังไม่ได้เคยมาร่วมกับกลุ่มเราเลยนะคะ
ครับ
แล้วเขาสนใจเนี่ยเขาสามารถที่จะเดินเข้ามาร่วมได้เลยตรงนี้ไหม หรือว่าจะต้องติดต่ออะไรยังไงคะ
ก็ ก็เข้ามาร่วมได้เลยครับ แค่คุณโหลดเกมโปเกมอนโกครับ แล้วก็เข้ามา
ค่ะ
register กับเรา หรือจะเข้ามาร่วมไลน์กลุ่มกับเรานะครับ ก็สามารถได้รับของรางวัลไปได้เลยครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะมีกิจกรรมแจกของรางวัล limited นะครับ ซึ่งมีมีเฉพาะที่งานนี้ซึ่งเป็นอย่างหมวกใบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
งานครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้แล้วนะครับเขาจะไม่ผลิตอีกแล้ว
อ่า เหรอ
ครับ ครั้งที่แล้วเป็นที่ได้เป็นครั้งแรกและครั้งนี้ก็คือจะไม่ผลิตแล้วก็คืออันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้หมวกใบนี้
อ่ะใครยังไม่ได้เดี๋ยวมาเล่นเกมกันเนาะ แล้วก็แจกกันเลยสำหรับหมวกใบนี้ แล้วก็มีอะไรอีกของรางวัล
ก็จะมีเข็มกลัดนะครับ เข็มกลัด
อันนี้เข็มกลัดเป็นลิขสิทธิ์แท้
ใช่ครับ
เป็นลิเป็นลิขสิทธิ์แท้เลย อันนี้อยากได้ <laughs> อ่ะแล้วก็ยังมีเป็นพวงกุญแจเนาะ
พวงกุญแจนี้ซื้อมาเองครับ
อ่า แล้วก็จะมีเป็นอันนี้
อยากจะแจกครับ อ่า อันนี้จะเป็น
การ์ด ไอ ดี อันนี้
เป็น item บัตรตั๋ว Community Day นะครับ ถ้าซื้อก็ประมาณ สิบเก้า บาท แต่เราจะแจกในกิจกรรม
อ่า
ช่วงบ่ายโมงนะครับ
แล้วอยากรู้ว่าสองสิ่งมันต่างกันยังไงคะ
ต่างกันครับ ตัวนี้ก็คือจะได้ตั๋วกิจกรรมนะครับ ซึ่งมีมีมูลค่า สิบเก้า บาท ที่ต้องซื้อด้วยเงินสดเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่จะเยอะกว่าใบสีฟ้า แต่เป็นเหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ
อ่า
ได้ของรางวัลเยอะ
แต่อยู่ในนี้คิดว่าไม่มีใครมือใหม่เนาะมีใครมือใหม่ไหมคะ
ก็ ไม่มีใครมือใหม่ก็แจกได้ครับ
ไม่มีใครมือใหม่เลย
ก็แจกได้ครับ
มือเก่ากันหมดแล้วนะคะตีมาแล้วประมาณสองร้อยยิมนะคะ พี่บอกโอ้มาหมดแล้ว อะไรคะ
มือใหม่ครับ มือใหม่
มือใหม่เหรอคะเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเล่นเกมด้วยกันนะคะอ่ะเดี๋ยวให้พี่เอกฝากในส่วนของช่องทางการติดตามหน่อยเผื่อใครที่แบบว่าเขาเดินผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียงของเราเนาะแล้วก็เล่นเกมโปเกมอนโกอยู่แล้วนะคะอยากจะติดตามอยากจะรู้ว่าเอ๊ะครั้งหน้าจะมีกิจกรรมแบบดีๆแบบนี้จัดขึ้นที่ไหนหรือว่าสามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่มร่วมแก๊งได้ที่ไหนนะคะยังไงก็ให้พี่เอกฝากนิดนึงค่ะ
ก็ถ้าจะเอาช่องทางหลักเลยก็จะเป็นเพจ Pokemon Go Official Thailand นะครับ ก็จะมีอัปเดตล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์ แต่ถ้าจะเอาไวกว่านั้นก็มาเข้าไลน์กลุ่มกับเราได้นะครับ กลุ่ม Pokemon Go สมุทรปราการนะครับ
ค่ะ
เป็นกลุ่ม
อ่า
Community Day โดยเฉพาะนะครับ Community Day สมุทรปราการนะครับ อันนี้ก็จะแจ้งข่าวล่วงหน้าได้ก่อนล่วงหน้าเป็นเดือนนะครับ
อ่าฉะนั้นก็คือเดินเข้ามาสแกน
อัปเดตข่าวได้ก่อนล่วงหน้าเป็นเดือน
คิว อาร์ Code ได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มาอยู่ในกลุ่มแก๊งกับเรา จะได้แบบพูดคุยกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ มีข่าว มีข่าวอะไรก็จะอัปเดตกันตลอดเวลาครับ
น่ารักมากนะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะพี่เอกด้วยเนาะวันนี้ก็แนะนำกันไปสำหรับในส่วนของกิจกรรมในวันนี้ของเราเนาะจังหวัดสมุทรปราการนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีกิจกรรมเล่นเกมให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันใช่ไหม
ครับผม
อ่านะคะ เดี๋ยวเราเล่นกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา
ได้ครับ
อ้าวไม่แกล้งหนูเลยเนาะ
เล่นเลยเล่นเลย อยากแจกครับ
ไม่เสียเวลาทำไมพี่คันแกล้งหนูเลยอ่ะโอเค
อ๋อ มันไม่มันไม่ถึงโต๊ะเนาะ
อ๋อมันไม่ถึงโต๊ะโอเคไม่เป็นไรเพราะว่าเราเพิ่ง buddy กันครั้งแรกไม่เป็นไรโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ระหว่างรอพี่ๆที่เขาไปทานอาหารกันอยู่นะคะ หลายท่านไปทานอาหารอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาเล่นเกมแจกของแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนที่เราจะแบบรอพี่ๆเขาทานอาหารเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปรวม แล้วก่อนที่เราจะไปล่าโมคุโรกันที่นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมแรกของเราเลยดีกว่าเนาะ
ใช่
อันนี้ต่อหนึ่งต่อหนึ่ง register นะคะหนึ่งใบต่อหนึ่ง register นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันต่อไหมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ผมก็ทำรายการอยู่แล้ว
แจกอะไรดีล่ะคะพี่เอกอยู่นี่อยู่นี่ค่ะคำถามใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้ไอ้กระดาษเมื่อกี้
กระดาษอะไรเอ่ย
ที่ว่าปิด
อ๋อปิดภาพนกใช่ไหมปิดกระดาษ
อ่าใช้นี่อีกหนึ่งนะครับ
อ่าอ่าแป๊บนึงนะคะ
ทีเลยนะอันนี้อันนี้ต้องทีเลยนะครับ
อ่ามา
ส่วนวันที่ ยี่สิบ นี้ก็เป็น Community Day Classic นะครับ ก็มาพบกันได้ที่นี่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้มีแจกรางวัลนะครับ ก็จะเจอกันช่วงตรงหน้าลานสเก็ตนะครับ มีโต๊ะนั่งมีที่ชาร์จไฟมาร่วมกิจกรรมกันได้ ก็ยังมีเปิดรัวทอง มีแลกกล่อง collect day เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณทุกทุกท่านมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้ผมจัดงานในครั้งนี้นะครับ ถ้าคนอยู่ในไลน์กลุ่มจะรู้ว่าผมเหนื่อยมากกับรอบนี้นะครับของส่งมานี่แบบฉิวเฉียดมากเกือบไม่ได้จัดงานเหมือนกันนะครับเพิ่งรับของเมื่อตอนเก้าโมงเช้านี่เองครับ
อ่า ค่ะ
ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้คราวหน้าจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากจากใจจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เอกด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ระหว่างนี้ก็ให้พี่ๆเขาจับกันไปก่อนนะคะสำหรับโมคุโรนะคะ แล้วก็ใครที่บอกว่าหลังห้าโมงเย็นได้โมคุโร shiny เยอะสุด
ครับถ้ายัง
ก็มารับเป็นหมวก
พร้อมเข็มกลัดครับ
กับเข็มกลัด
ถ้ายังอยู่กันนะครับ
ถ้ายังอยู่เนาะแล้วก็วันที่ ยี่สิบ นี้
ครับ
มาเจอกันที่นี่
ถ้าถ้าใครสะดวกก็มาเจอกันที่นี่ได้นะครับ
ค่ะ
มามามาร่วมกิจกรรมกันนะครับ แต่ก็อาจจะไม่มีกล่องรางวัลแจกครับ มีแจกแค่กล่อง collect day นะครับ แล้วก็มีรัวทองเปิดพิเศษนะฮะให้นะครับ แล้วก็มีเสา สิบเอ็ด สิบสอง เสาพิเศษ ซึ่งปกติจะไม่มีขึ้นนะครับ เป็นเสาพิเศษของ Community Day โดยเฉพาะครับผม ไม่ได้ <laughs> เอาให้เฉพาะ Community Day ครับ ก็จะพยายามอยู่
โอเคนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากด้วยนะอาทิตย์หน้านะคะ ทางโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการเรามีจัดงานวันเด็ก
ครับ
นะคะ ใครที่สะดวกนะคะ พาลูกๆหลานๆน้องๆเนี่ยมาร่วมกิจกรรมได้นะคะกิจกรรมเรามีแบบตลอดทั้งวันเลยทั้งเสาร์และอาทิตย์
ได้ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราก็ยังมีในส่วนของ part พิเศษด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบเดอะพิซซ่าเนาะก็มีเวิร์กช็อปทำพิซซ่าให้น้องๆหนูๆฟรีดูหนังฟรีที่เมเจอร์นะคะ แล้วก็ใครที่ซื้อบัตรทานอาหาร หนึ่งร้อย บาทชนิดไม่แลกคืนที่ฟู้ดพาร์คนะคะ ก็จะได้รับเป็นไอศครีมด้วยนะคะ ก็พาน้องๆมาฉลองวันเด็กกันได้ที่ศูนย์การค้าโรบินสันในอาทิตย์หน้าเนาะในวันเด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันก่อนแล้วกันเนาะให้พี่ๆเขาตามจับกันก่อนนะคะ
ครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเค ก็งานกิจกรรมก็ผมก็ จับเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาจจะ เลิกเล่นเร็วกว่ากำหนดเดิมหน่อยนึงนะครับ ผมต้องไปทำงาน ต่อนะ งานกิจกรรมใน Community Day ประจำเดือนมกราคม นี้กันนะครับผม งั้นขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ติดตามทางช่องผมด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย